สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ท่ามกลางบรรยากาศที่พรรคการเมืองต่างกำลังเตรียมตัวเข้าสู่การเลือกตั้งที่คาดว่าจะมีขึ้นในปี 2566 ก็ปรากฏข่าวในหน้าสื่อต่างๆว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กอ.รมน.เร่งขยายเครือข่ายมวลชนจัดตั้งกลุ่มไทยอาสาป้องกันชาติหรือทสปช.ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล โดยกอ.รมน.แถลงว่าเพื่อให้มวลชนเข้ามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติ อันที่จริงไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่แต่ประการใดเพราะนับตั้งแต่เกิดปรากฏการณ์คนเสื้อแดงหลังรัฐประหารปี 2549 ผู้เขียนพบว่ากอ.รมน.หันมาชุบชีวิตให้กับกลไกยุคสงครามเย็นนี้อย่างต่อเนื่อง คำถามของบทความนี้คือในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังมุ่งสู่การเลือกตั้งนี้กลไกมวลชนจัดตั้งจะช่วยตอบสนองความมั่นคงให้กับใครกันแน่ การจัดตั้งมวลชนเป็นหนึ่งในวิธีการการเมืองนำการทหารที่ก่อตัวขึ้นในยุคที่รัฐไทยกำลังเผชิญกับการขยายตัวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท.โดยรัฐไทยตระหนักว่าวิธีการทหารอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ตนเอาชนะพคท.ได้แต่จะต้องสามารถเอาชนะใจและได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่สีแดงด้วย รวมทั้งต้องอัดฉีดโครงการพัฒนาต่างๆเพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชน ขยายกลไกจิตวิทยาที่มุ่งปลูกฝังความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติเพื่อสร้างฐานมวลชนที่จงรักภักดีต่อรัฐไทย มวลชนเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงทางอุดมการณ์เป็นหูเป็นตาสอดส่องความเคลื่อนไหวของฝ่ายคอมมิวนิสต์ให้กับรัฐ นอกจากนี้มวลชนจัดตั้งบางส่วนยังได้รับการฝึกและติดอาวุธเพื่อเป็นกองกำลังกึ่งทหารทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับชุมชนด้วย ในช่วงสงครามเย็นมวลชนจัดตั้งของรัฐขยายตัวอย่างรวดเร็วมีทั้งกลุ่มทางการที่มีกฎหมายรองรับและได้รับงบประมาณสนับสนุนทุกปีกลุ่มนี้มีไม่ต่ำกว่า 20 องค์กร เช่น ลูกเสือชาวบ้าน อาสาสมัครรักษาดินแดน อส.อาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และทสปช.และอื่นๆ กลุ่มเหล่านี้ยังดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน มวลชนเหล่านี้อาจสังกัดหน่วยงานรัฐอื่น เช่น อส.สังกัดกระทรวงมหาดไทย แต่กอ.รมน.มีอำนาจที่จะเรียกใช้มวลชนข้ามกระทรวงได้ตราบเท่าที่อ้างว่าภารกิจนั้นๆเกี่ยวข้องกับความมั่นคงภายในของชาติ อำนาจเช่นนี้ดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน ส่วนทสปช.ที่กำลังเป็นข่าวอยู่นี้ขึ้นตรงต่อกอรมนโดยตรง จึงเป็นกลุ่มที่กอรมนสามารถเรียกระดมขยายได้สะดวกมากที่สุด นอกจากนี้ในช่วงเวลานั้นยังมีกลุ่มที่ไม่เป็นทางการที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับขบวนการนักศึกษา เช่น กระทิงแดง ชมรมแม่บ้าน อภิรักษ์จักรี และอื่นๆ กลุ่มนี้สลายตัวไปแล้วหลังพคท.พ่ายแพ้ แม้ว่าเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของมวลชนฝ่ายขวา เป็นพวกโหดเหี้ยม ผิดมนุษย์มนา และแม้ว่าคอมมิวนิสต์ยุติการเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวต่อรัฐไทย ตั้งแต่กลางทศวรรษ 2520 ซึ่งทำให้ข่าวเกี่ยวกับกอรมนเริ่มลางเลือนไปจากหน้าสื่อมวลชน จนผู้คนต่างเข้าใจว่าพวกเขาคงละเลิกการจัดตั้งมวลชนไปแล้ว แต่ความเป็นจริงคือสิ่งที่ตรงกันข้าม ชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมไทยไม่เคยละทิ้งแนวคิดจัดตั้งมวลชน คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 และ 65/2525 ที่ประกาศใช้โดยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังคงถูกถือปฏิบัติโดยกองทัพและหน่วยงานความมั่นคงมาตลอด แม้แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เคยอ้างอิงว่าวิธีการการเมืองของตนเดินตามแนวทางของ 66/2523 ซึ่งหากเราได้อ่านคำสั่งทั้งสองอย่างละเอียด ก็จะพบว่าหัวใจสำคัญของคำสั่งนี้คือ การขยายการจัดตั้งมวลชนของรัฐออกไปยังประชาชนทุกสาขาอาชีพทั้งในเมืองและชนบท เช่นในปี 2525 พลเอกเปรมได้ออกคำสั่งจัดตั้งกองหนุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ โดยรับสมัครจากทหารกองหนุนทั่วประเทศ พบว่าระหว่างปี 2525 ถึง 2535 กอรมน.ได้ฝึกอบรมสมาชิกกนช.ไปแล้วถึง 658,915 คน จัดตั้งหมู่บ้านกนช. 504 หมู่บ้านใน 72 จังหวัด ศูนย์ประสานงานทหารกองหนุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ 2535 7-8 ในปีเดียวกันรัฐบาลเปรมขยายการจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองอีกจำนวน 4,000 หมู่บ้านทั่วประเทศ โดยหมู่บ้านที่ได้รับสถานะนี้จะต้องมีการจัดตั้งอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อพป.ซึ่งจะมีทั้งสมาชิกที่เป็นกองกำลังกึ่งทหารและชาวบ้านทั่วไป โดยโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาได้รับการบรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 2525 ถึง 2529 เพื่อความสะดวกในการจัดสรรงบประมาณ มวลชนจัดตั้งหลังรัฐประหารปี 2549 จนถึงปัจจุบัน การรักษาฐานมวลชนของรัฐไว้ ในยามที่ประเทศไม่ได้มีความขัดแย้งในระดับวิกฤต อาจดูไม่ใช่เรื่องน่ากังวลแต่ประการใด เพราะกิจกรรมส่วนใหญ่ของพวกเขา มักเป็นการรวมตัวกันจัดงานส่งเสริมอุดมการณ์ราชาชาตินิยมในวาระโอกาส และวันสำคัญของชาติ แต่เมื่อไรที่ประชาชนนำอนุรักษ์นิยม เห็นว่าฐานอำนาจของตนกำลังถูกบ่อนเซาะ และมวลชนกำลังถูกช่วงชิง แบ่งแยกโดยศัตรูทางการเมืองของตน พวกเขาก็จะสามารถระดมมวลชนและขยายการจัดตั้งได้อีก กลไกนี้ถูกฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งอย่างง่ายดาย ซึ่งนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหารที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อปี 2549 หนึ่งในหลักฐานที่ยืนยันปรากฏดังกล่าวคือ จดหมายที่ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะผู้บัญชาการทหารบกและรองผู้อำนวยการกอรมน ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2555 เพื่อแจ้งให้ทราบถึงความก้าวหน้าในการเรียกระดมและขยายมวลชนของกอรมนดังต่อไปนี้ ตามที่รัฐบาลได้ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยไทยอาสาป้องกันชาติพุทธศักราช 2521 เพื่อจัดตั้งระเบียบราษฎรอาสาสมัครที่จัดตั้งขึ้นมาหลายพวกหลายกลุ่มที่กระจัดกระจายกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และใช้ชื่อว่าไทยอาสาป้องกันชาติ ชื่อย่อทสปช.ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2521 เป็นต้นมา โดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการฝึกจัดตั้ง มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือราชการในการต่อสู้ เอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในยุคเริ่มต้น และต่อมามีหน้าที่ในการป้องกันการก่อความไม่สงบ พัฒนาตนเอง และการช่วยเหลือด้านการบรรเทาสาธารณภัยเพิ่มเติม ต่อมาในปี 2535 รัฐบาลมีนโยบายยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ พุทธศักราช 2495 กิจกรรมของทสปช.จึงเริ่มลดระดับลง อย่างไรก็ตาม ทสปช.ยังคงเป็นเครือข่ายมวลชนหลักในเรื่องของความจงรักภักดี และเข้าร่วมกิจกรรม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันกอรมน.ได้รับการจัดตั้งใหม่ ตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2551 จึงได้กำหนดให้มีการฟื้นฟูกิจกรรมของทสปช.โดยมีการฝึกทบทวนสมาชิกเก่าและจัดตั้งสมาชิกใหม่เพิ่มเติม เพื่อทำหน้าที่สนับสนุนทางราชการในการต่อต้านภัยคุกคามต่างๆที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นมวลชนหลักในเรื่องการป้องกันและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มียอดสมาชิกอยู่ในความควบคุมกำกับดูแลของกอรมน.จำนวนทั้งสิ้น 233,161 คน โดยมีรายละเอียดความเป็นมาหลักสูตรการฝึกอบรมตลอดจนข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องรายงานตามสิ่งที่ส่งมาด้วยกอรมน.ไทยอาสาป้องกันชาติ 2555 รายงานข่าวและเว็บไซต์ของกอรมน.นับตั้งแต่ปี 2549 ยังทำให้เราเห็นว่า กอรมน.ได้จัดตั้งมวลชนกลุ่มใหม่ขึ้นมามากมายเช่นสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในชมรมไทยซิกรักษาความมั่นคงภายในชมรมไทยอินเดียรักษาความมั่นคงภายใน ชมรมบิ๊กไบค์ใจรักแผ่นดินกลุ่มออฟโรดไทยใจรักแผ่นดินกลุ่มสื่อสารมวลชนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติโครงการเพชรในตมเครือข่ายตาสับปะรดโครงการสายข่าวเพื่อความมั่นคงโครงการรอดอไซเบอร์และโครงการอบรมนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปอีกนับไม่ถ้วน จุดมุ่งหมายหลักของการขยายมวลชนนี้ไม่แตกต่างจากในยุคสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์เท่าไหร่นัก คือความคาดหวังให้มวลชนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้กับรัฐ สอดส่งการรายงานเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่ถูกมองว่าเป็นภัยความมั่นคงของรัฐ ทั้งในโลกที่เป็นจริงในโลกไซเบอร์เช่นคนเสื้อแดงขบวนการเยาวชนประชาชนที่ต่อต้านระบบคสช.ประชาชนที่ต่อต้านโครงการพัฒนาของรัฐ ขณะเดียวกันมวลชนจัดตั้งก็ถูกคาดหวังให้เป็นฐานสนับสนุนเพื่อยืนยันความชอบธรรมของรัฐบาลทหารและทำหน้าที่ส่งเสริมอุดมการณ์หลักของรัฐโครงการขยายมวลชนของรัฐยังถูกสอดไส้เข้าไปในโครงการประชานิยมของคสช.อีกด้วยในปี 2560 ถึง 2561 เมื่อคสช.ผลักดันโครงการประชารัฐไทยนิยมพวกเขาได้สอดแทรกโครงการประชาธิปไตยไทยนิยมยั่งยืนเข้าไปด้วยโดยมีเป้าหมายให้กอรมน.รับผิดชอบโครงการอบรมประชาชนให้ครอบคลุม 83,000 หมู่บ้านทั่วประเทศเพื่อให้จงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติยึดถือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงชื่นชมในประชาธิปไตยแบบไทยๆอบรมให้ประชาชนรู้จักเลือกนักการเมืองที่ดีและตระหนักในข้อบกพร่องของประชาธิปไตยแบบตะวันตก มวลชนจัดตั้งยังถูกระดมมาใช้ในวาระสำคัญด้วยเช่นก่อนการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ผู้บริหารกอ.ร.มน.แถลงว่าตนสามารถระดมมวลชนราว 500,000 คนให้เข้าร่วมรณรงค์ให้ประชาชนออกมาแสดงประชามติในร่างรัฐธรรมนูญของคสช.ในทางตรงกันข้าม เราคงจำกันได้ดีว่ากลุ่มประชาชนที่ต้องการรณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกเจ้าหน้าที่รัฐต่อต้านจับกุมและฟ้องร้อง ฉะนั้นเราจึงจับตาดูว่าในการเลือกตั้งที่คาดว่าจะมีขึ้นในปี 2566 นี้ มวลชนจัดตั้งของรัฐจะถูกระดมออกมาเพื่อตอบสนองความมั่นคงของรัฐบาลประยุทธ์ได้มากน้อยเพียงใด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ